2ดอกทอง แข่ง 12,000 คิว 150,000 ตาย 70,000 เกือบ 80,000 หลบหนี 2,000 ใช้ยาขาด3ช่อง มีอัพถาวร อัพทอง 14 วันก็ใช้แล้ว อัพ IC 15 วัน ยังไม่ใช้ ก็ปืนใหม่ก็มี2ปืน P90 คิดถาวร แล้วก็คิด GSL 15 วัน กับ PGSL 28 วัน
ห้องหก
แล้วก็ M200 Barrett VSK 94 Jackhammer K-Tag แล้วก็ซองเงิน
อยากอยู่กับพี่เนท กูไม่อยู่ก็ได้
ตัวละครเหลืออย่างละ31 วัน หน้ากากทอง 14 หัวกะโหลก 56 โจ๊กเกอร์ 37 วัน กาลิน่าตาขาว 60 วัน หน้ากาก IC 15 วัน แล้วก็ไอเทมในตัวอีก พอประมาณ 30 วัน 30 วัน ตัวนี้ขายถ้าโอน 4,100 ถ้าทู 5,000 นะครับ
พี่เนทมีช่องอีกช่องนึงเด็ก เอาแล้วอีกคนนึงอ่ะ พี่ดูดิ ก็นอน